พี่โจรบ้า ดูสิ
สร้างความเสียใจกับเธอ
หมดกัน แล้วปาหนันน่ะจะมีหน้ากลับไปหาคุณแม่ได้ยังไงเนี่ย ดูสิรู้ไปถึงไหนก็อายเขาไปถึงนั่น จะมีผัวทีก็มีผัวโจร
ไม่เคยเสียท่ากับใครไม่ว่าชายหรือหญิงครับ โอ้โหดูไอ้ขุนโจรครับเดินหมดสภาพเลย เหมือนมีวันก่อนไปหาใครมาเดินเงี้ย
ผู้หญิงคนแรกในชีวิตก็แบบนี้แหละ ที่ผ่านมาไม่ได้นับ
อีกระล่อน
นับไม่ถ้วน มันเป็นมุกเป็นมุกอย่าไปเชื่อเป็นมุก
ดูสิ
เป็นไงฮะ นี่ไงบอกแล้วไงอย่าเก่งนี่แล้วดูลูกน้องดูลูกน้อง
โอ้โห
ดู ทีหลังอย่านะ
เนี่ย
คู่นี้ทำยังไงก็ดูดีครับ แต่คู่นี้โอ้โห ถ้าเป็นนกพกก็ยังหาไม่ได้เลย
โอ้โห ของแก่ๆมันดีอย่างนี้นี่เอง ชอบ
ไอเวน
ชอบ ใครบอกว่าคนแก่ไม่ดีดีจะตายเว้ย
โอ้ เฮ้ย
นะ
เป็นไงหนู
โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่าซ่ากับคนแก่
เจ๊ดีมากเลยอ่ะ
บอกแล้วคนแก่แรงดิแรงดิ
โอ้ ผมชอบมากเลย
ไม่มีใครห้ามใครเลย
ตายแล้ว
คืนไม่ดีนะพี่
มานั่งนี่ก่อน พี่บอกแล้วไง ฮะ
โอ้ย
พูดจาดีๆก็พูดได้ อ่อนโยนเป็นไหมอย่าแข็งกระด้างเกินไปเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีหนักมีเบาบ้างแต่ที่พี่ทำไปเนี่ยเพราะพี่รักปาหนันจริงๆนะ ปาหนันเป็นหญิงแรกของพี่ เอ๊ะสะบัดสะโบกเหลือเกินเลย
ก็
เดี๋ยวแหมเนี่ย
พี่กฤษณะ
ดีไหมเนี่ยฮะ
ถ้าพี่
มานี่
ลูกพี่เรายังไม่หายเห่าเลย
เฮ้ย
ครับผม
อะไร
เปล่าครับคุยกันสองคน
เจ้าหญิงไง
ทำไมไม่อยากเข้าใกล้รังเกียจโจร
เปล่าจ้ะ
ให้มันเหมือนชีวิตจริงหน่อยสิ ชีวิตจริงเนอะ
ฮะน้ำเพชร
ชีวิตจริงจะไม่อยากจะห่างเลย
เป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ขนาดขี้ยังโทรตามกู
โอ้โห
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำกัน
เดี๋ยวถามหน่อย
อะ
แล้วขี้พกโทรศัพท์ไปทำไม
ไปฉายดูว่ามันมืดไหม
อ๋อ
แถไปเรื่อย
ไอ้มึงเนี่ยไม่น่ามากับกูแล้วมึงเนี่ย
พี่กฤษณะ
เปิดประเด็นตลอด
ถ้าพี่กฤษณะรักปาหนันน่ะ
หลังจาก
หนันขอกลับบ้านไปหาคุณแม่ก่อนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้
คือ
กลับบ้านได้ยังไงเป็นผัวเมียกันแล้วต้องอยู่ปรนนิบัติผัวคืนนี้ทั้งคืน ถ้าหนีกลับบ้านนะฟังให้ดีนะถ้าหนีกลับบ้าน คุณหญิงหน่อยแม่ของเจ้า ไม่ปลอดภัยแน่
อย่าทำอะไรคุณแม่เลยนะ หนันขอร้อง
ก็อยู่กับพี่ก่อน
ก็ได้
นอนกับพี่คืนนี้ฟ้าสางเมื่อใดค่อยกลับเข้าบ้าน
หนันไม่กลับแล้วเดี๋ยวหนันจะนอนอยู่กับพี่กฤษณะนะจ๊ะ
บีบนวดเอาไว้
เมื่อยตรงไหนหรือเปล่า
หัดทำไว้หัดทำไว้
ตะวันเริ่มตกดิน
คุณโจร ฉากกลางคืนแล้วไง
เออมืดแล้ว
เดี๋ยวฉันมา
ไปไหนอ่ะ
ไปเป่าไฟแป๊บนึง
โอ้โห
ทำหลายหน้าที่
ห
โอ้ทำหลายอย่าง
หากินหลายอย่างจังเลย
พี่กฤษณะเมื่อยตรงไหนจ้าเดี๋ยวหนันจะนวดให้นะ
ตรงไหนก็ได้
ที่ไปมาเขานวดแบบไหนอะแบบนี้เหรอ
ที่ไปมาเขานวดทั้งตัว
อ๋อ
มีน้ำมันด้วย เอ
นอนสิจ้า
อ
หนันอยู่ข้างๆนี่แหละ
นวดนวด
ท่านผู้ชมที่เคารพขุนโจรกฤษณะก็ไม่ได้คิดอะไรเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง
โอ้ยมือยัง
หลับไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ปาหนันครับ
กฤษณะกฤษณะ
นอนนะ
ไอ้กฤษณะ แกย่ำยีฉัน แกมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไอ้คนชั่วคนเลว วันนี้แหละมึงต้องตายไอ้กฤษณะ เห็นกฤษณะมาหลับสนิทตายแน่ แล้วไอ้กฤษณะ เห็นกฤษณะ มาหลับสนิท ตายแน่แล้วไอ้กฤษณะ ฉัน รอช่องว่างจังหวะ เพื่อสิ้นพันธะทอดทอน ความมีคือจ้วงหมายแทงดวงใจ เพื่อตัดอะไร ขาดรอน
หวังจะเอาชีวิตขุนโจรครับท่านผู้ชม
ปาหนัน
กฤษณะ
จะฆ่าพี่เหรอ
ลืมตาไม่เห็นดีเลยครับ
ปาหนัน กลับมา
เอาแล้วครับ เหลืออีกคู่นี้ครับ
โยนมาให้กูทำไม ตายแล้ว อยู่บ้านคุณหญิงหนอดบอกว่าจะมีผัวรวยแล้วมันมีผัวจรได้ยังไง ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้โจรอ้วน มึงอย่าอยู่เลยกูจะฆ่ามึงไอ้โจร
แล้ว
ฆ่าไม่ได้ ไม่ได้ ต้องหาให้ได้เดี๋ยวมันเอาเรื่องเราไปบอกประกาศอายเขาไอ้โจรกูจะฆ่า กูฆ่าไม่ได้ ไม่ได้ กูต้องฆ่าให้ได้เพราะฉะนั้นแล้วมึงตายเถอะไอ้โจรชั่ว
ไอ้ ชิบหาย จะแทงก็แทงกูเก่งรอตั้งนาน
อ้า
เอาแทงกันแล้ว
ว